สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างเสื้อคอกลมแขนย้วยระบายนะคะ ตกห้อย ถึงเกือบถึงเอวนะคะ ตรงย้วยระบายของแขนนะคะ ตัวนี้จะเป็นสัดส่วนที่สาวอวบนะคะ อก สามสิบหก นิ้วนะคะ สะโพกประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ นะคะ สัดส่วนที่จะบวกรอบอกบวก แปดถึงสิบ เซนนะคะ ให้บวกตามสัดส่วนของเรา รอบสะโพกบวก หก เซนถึง แปด เซนนะคะ รอบรักแร้ตัวนี้จะบวกอยู่ที่ ห้า เซน จะไม่บวกกว้าง เพราะว่าเป็นแขนย้วยระบาย เวลาเรายกอาจจะโป๊นะคะ ถ้าเราบวกเยอะแขนจะกว้าง เวลาเรายกแขนจะโป๊นะคะ ตัวนี้จะใช้รอบคอมาตรฐาน เจ็ด นะคะ ก็คือ สามสิบหก สามสิบหก หาร หก นะคะ มาเริ่มเลยค่ะ อันดับแรกก็คือตีกรอบเสื้อก่อน นำสะโพกบวกหลวมหารสองนะคะ ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะ ตรงริมกระดาษหน้าตัวเราเลยนะคะ วัดออกไปเลยค่ะ จากริมกระดาษเท่ากับสะโพกหารสองค่ะ สะโพกบวกหลวมหารสองค่ะ ตีกรอบเสื้อนี่ค่ะ ขีดเส้นค่ะ เราจะได้เส้นกลางหลังนะคะ ขีดเส้นเลย เกิดเส้นกลางหลังค่ะ เหมือนเดิมนะคะ วัดลงมาจากริมกระดาษขวามือเราวัดลงมาเลยค่ะ สิบเซนมาตรฐานค่ะ สิบเซนมาตรฐาน ขีดเส้นเชื่อมหากันค่ะ เราจะได้เส้นคอนะคะ จากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้นะคะ เท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้เราติ๊กเอาไว้ จากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ติ๊กเอาไว้ค่ะ ขีดเส้นเชื่อมค่ะ เราจะได้เส้นเอวค่ะ จากเส้นเอววัดลงมา ยี่สิบ เซนมาตรฐานค่ะ ติ๊กเอาไว้ ยี่สิบ เซนแบ่งครึ่ง สิบ เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้ค่ะ จากเส้นเอววัดลงมา ยี่สิบ เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้ค่ะ ยี่สิบ เซนแบ่งครึ่ง สิบ เซนมาตรฐานติ๊กเอาไว้ค่ะ เส้น สิบ เซนแบ่งครึ่งจาก ยี่สิบ ขีดเส้น เราจะเรียกว่าเส้นสะโพกบนค่ะ เส้น ยี่สิบ เซนที่วัดลงมาจากเส้นเอวขีดเส้นเชื่อมเราจะได้เส้นสะโพกล่างนะคะ ต่อมาเส้นคอและเส้นเอวแบ่งครึ่งนะคะ เส้นคอและเส้นเอวแบ่งครึ่งค่ะ ติ๊กเอาไว้ เส้นคอและเส้นเอวแบ่งครึ่งติ๊กเอาไว้ ขีดเส้นเชื่อมเข้าหากันนะคะ เราจะได้เส้นหน้าอกค่ะ เส้นนี้เรียกว่าเส้นหน้าอกนะคะ เส้นหน้าอกและเส้นคอแบ่งครึ่งค่ะ เส้นหน้าอกและเส้นคอแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่ง ขีดเส้นเชื่อมหากันนะคะ เราจะได้เส้นบ่า เส้นนี้เรียกว่าเส้นบ่านะคะ เส้นหลักๆเราได้แล้วนะ เส้นคอ เส้นบ่า เส้นอก เส้นเอว เส้นหน้าท้อง เส้นสะโพกล่างนะคะ ตัวนี้รอบคอ สามสิบหก นะคะ ใช้รอบคอมาตรฐาน คอสูง เจ็ด เซนมาตรฐานนะคะ วัดจากเส้นคอขึ้นมาคอสูง เจ็ด เซนค่ะ วัดขึ้นมาเลยค่ะ เจ็ด เซน แนวนอนของคอนะคะ ห้า หก นิ้ว ครึ่ง ขอโทษค่ะ แนวนอนของคอ หกจุดห้า หก เซนครึ่งนะคะ หกจุดห้า แนวนอนของคอค่ะ ตีกรอบคอเลยนะคะ ขีดเส้นลักษณะนี้ นี่ค่ะ แนวสูงของคอเจ็ดเซนนะคะแนวนอนของคอหกเซนครึ่งค่ะ คอสูงแบ่งครึ่งค่ะเจ็ดเซนแบ่งครึ่งสามเซนครึ่งติ๊กเอาไว้คอสูงเจ็ดเซนแบ่งครึ่งสามเซนครึ่งติ๊กเอาไว้ขีดเส้น เราจะได้เส้นไหล่ค่ะ ไหล่หารสองได้เท่าไหร่วัดออกจากกลางหน้านะคะจากริมกระดาษหน้าตัวเราวัดออกไปเลยค่ะเท่ากับไหล่ที่เราหารสองได้ติ๊กเอาไว้ค่ะ ขีดจากเส้นคอสูงหาเส้นไหล่ค่ะ บ่าหน้าหารสองค่ะได้เท่าไหร่วัดออกไปจากกลางหน้าออกไปเลยนะคะเท่ากับยาวบ่าหน้าที่เราวัดได้นะคะติ๊กเอาไว้อกสูง อกห่างหารสองได้เท่าไหร่วัดออกไปค่ะติ๊กเอาไว้ตีเส้นนะคะอกสูงวัดทะแยงจากเส้นคอลงไปนะคะ ติ๊กเอาไว้นะคะ ติ๊กเอาไว้ค่ะคือเส้นอกสูงต่อมาในส่วนของสะโพกนะคะบวกหลวมหารสี่ได้เท่าไหร่วัดออกไปจากกลางหน้าในกรณีที่เราตีกรอบกับเสื้อแล้วเรียบร้อยตรง สะโพกและชิ้นหน้าและชิ้นหลังจะพอดีอัตโนมัตินะคะติ๊กเอาไว้เลยนี่ค่ะจะแบ่งครึ่งหารสองนี่ค่ะเขาจะพอดีเพราะเราตีกรอบเอาไว้แล้วนะคะติ๊กเอาไว้ในส่วนของชิ้นหน้าอกนะคะ อกหารอกบวกรวมหารสี่ได้เท่าไหร่วัดจากกลางหน้าออกไปเลยนะคะ วัดออกไปเลยค่ะติ๊กเอาไว้ชิ้นหลังก็เช่นกันบวกรวมหารสี่วัดจากเส้นกลางหลังออกมาเท่ากับ ที่เราหารได้ที่เราบวกรวมแล้วหารได้นะคะขีดเส้นเชื่อมหาเส้นสะโพกค่ะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังด้วยนะคะเรียบร้อยต่อมาเราจะมาหาเส้นยาวหลังนะคะ ยาวหลัง วัดได้เท่าไหร่วัดขึ้นมาจากเส้นเอวค่ะ วัดขึ้นมาจากเส้นเอวเท่าไหร่ตัวนี้สี่สิบเอ็ดเซน สี่สิบเอ็ดเซนติ๊กเอาไว้ค่ะ เช็คเลยค่ะจากเส้นคอขึ้นมาถึงตรงเส้นยาวหลังที่เราวัดเอาไว้ตัวนี้เจ็ดเซน ตัวนี้วัดขึ้นมาจากเส้นคอขึ้นมาหกเซนครึ่งก็จะปรับลงมาใช้มาตรฐานก็คือห้าเซนนะคะเพราะว่ายาวหลังยาวไปจะปรับลงมาใช้มาตรฐานก็คือห้าเซนนะคะ ตีเส้นค่ะแต่ถ้าของเรา ยาวหลังเราไม่ถึงจากเส้นคอห้าเซนเราใช้ยาวหลังเลยนะคะ ขีดเส้นแนวนอนของคอด้านหลังเจ็ดเซนค่ะวัดจากกลางหลังออกมาเจ็ดเซนค่ะ เจ็ดเซนมาตรฐานตีเส้นฉากนะคะ จากเส้น แนวนอนคอขึ้นมาสองเซนค่ะติ๊กเอาไว้นะคะ วัดเช็คดูจากเส้นยาวหลังจากเส้นคอมาหาเส้นยาวหลังของเรานะคะเท่าไหร่ถ้าเกินห้าเซนให้ให้ถอยลงมาใช้ห้าเซนมาตรฐานนะคะแต่ถ้าไม่ถึงห้าเซนให้เราใช้ยาวหลังของเรานะคะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดว่าได้กี่เซนเราจะแบ่งครึ่งนะคะตัวนี้เจ็ดเซนแบ่งครึ่งสามเซนครึ่งเราจะนำสามเซนครึ่งมาหาไหล่หลังนะคะจดตัวเลขเอาไว้ บ่าหลังหารสองนะคะได้เท่าไหร่วัดออกมาจากกลางหลังเลยนะคะติ๊กเอาไว้วัดขึ้นมาจากเส้นบ่าเจ็ดเซนนะคะเป็นกฎบังคับ เจ็ดเซนอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ที่เราหารสองนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดได้เท่าไหร่แล้วเราแบ่งครึ่งคือหารสองนำจุดนี้มาบวกเพิ่มกับตรงนี้ก็คือสามเซนครึ่งนะคะ ติ๊กเอาไว้ค่ะขีดเส้นเราจะได้เส้นไหล่ด้านหลังนะคะเราจะเกิดเส้นไหล่แบบนี้ต่อมาในส่วนของไหล่ด้านหน้าเราวัดจากเส้นไหล่ที่หาเส้นคอสูงด้านหน้าวัดมากี่เซนตัวนี้สิบสี่เซนจดเอาไว้ค่ะเราจะนำเลขสิบสี่มาหาไหล่ด้านหลังนะคะนำเลขหนึ่งวางไว้ตรงเส้นคอสูงด้านหลังเลขสิบสี่จะต้องตกตรงเส้นไหล่นะคะ นี่ค่ะ เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้รอบรักแร้บวกห้าเซนบวกรวมแล้วเรียบร้อยได้อยู่ที่สี่สิบหกเซนนะคะสี่สิบหกเซนขีดบางๆไว้ก่อนนะคะ ขีดบางๆไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะโค้งแขนนะคะเอาเส้นอกก่อนนะ ตัวนี้จะบวกแค่ห้าเซนนะคะไม่บวกเยอะบวกเยอะเดี๋ยวโป๊ค่ะ เพราะเป็นแขนย้วยเวลายกนะเห็นจักแร้ไม่สวยค่ะ นะคะ ขีดเบาๆไว้ก่อนค่อยว่ากัน ค่อยปรับขึ้นปรับลงนะคะ เช็คเลยค่ะรอบวงแขนที่เราโค้งได้นะคะ ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เช็คเลยนะคะให้ได้เท่าที่เราต้องการนะคะ เช็คเลย ตัวนี้สี่สิบเจ็ดเซนก็ปัดผ่านนะคะได้สี่สิบ ได้สี่สิบเจ็ดเซนจริงๆแล้วรักแร้ก้อยสี่สิบหกนะคะที่บวกแล้วอะ สี่สิบเจ็ดเซนนะคะก็เน้นเส้นตรงนี้เลย เดี๋ยวก็จะเก็บรักแร้นะคะเพราะว่า จะเก็บรักแร้นิดหน่อย เก็บไปเซนหนึ่งนะคะ เป็นเสื้อแขนระบายไม่อยากให้ แขนด้านหน้าเข้าพองตรงวงแขนนะคะตรงรักแร้ก็ไม่อยากให้พองเกินตรงรักแร้เข้าเกินไปหนึ่งเซนเอ่อเจ็ดหนึ่งเซนถูกไหมคะรอบรักแร้น่ะสี่สิบหกเซนสี่สิบหกเซนวัดรอบเนี่ยได้สี่สิบเจ็ดแต่ก็จะไม่ปรับขึ้นนะคะก็จะไม่ปรับขึ้นก็จะใช้วิธีเก็บเอาเก็บตรงรักแร้ส่วนของชิ้นหน้านะคะพอสร้างเสร็จนะคะสูตรนี้ปรับไหล่เลยค่ะไหล่หน้าปรับลงหนึ่งเซนค่ะ ไหล่หน้าปรับลงไปเลยค่ะหนึ่งเซนไหล่หลังปรับขึ้นมาเลยค่ะหนึ่งเซนนะหน้าปรับลงหลังปรับขึ้นนะคะ สร้างสูตรนี้ปรับเลยจ้า สร้างแบบนี้ปรับเลย ลบออกค่ะเส้นเดิมลบออกไปเลย ชิ้นหลังก็ลบออกไปเลย เราใช้เส้นใหม่เส้นที่เราปรับนะคะ โอเค ต่อมาในส่วนของความยาวของเสื้อตัวนี้ยาวยี่สิบห้านิ้วนะคะเสื้อยาวยี่สิบห้านิ้วค่ะวัดจากเส้นข้างคอนะคะหาเส้นปุ่มยอดอกของเราหัก เอี้ยวไม้มันเอเส้นสายวัดอย่างนี้นะคะความยาวเสื้อเท่าไหร่ ติ๊กเอาไว้ขีดเส้นตรงค่ะ ความยาวของเสื้อนะคะ เราวัดเอาไว้แล้วติ๊กเอาไว้แล้วเราขีดเส้นตรงเลยนะคะ เพื่อนๆขีดเส้นตรงเลยค่ะ พอขีดเส้นตรงเสร็จตรงด้านข้างนะคะ ด้านข้างปรับขึ้นหนึ่งเซนนะคะ ส่วนตรงด้านข้างตรงนี้ปรับขึ้นมาหนึ่งเซน ด้านหน้าปรับลงนะคะหนึ่งเซน ด้านหลังก็ปรับกลางหลัง กลางหลังและกลางหน้าปรับลงหนึ่งเซน ด้านข้างก็ปรับขึ้นหนึ่งเซนนะคะ กลางหน้าก็ปรับลงหนึ่งเซน ปรับเสร็จ ขีดเส้นเสร็จเราโค้งเส้นนะคะ โค้งให้สวยเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะ เกาเส้นนี่ค่ะ เสื้อเราจะได้ไม่ต้องตรงทู่ ข้างปรับขึ้นนะคะ กลางหน้าและกลางหลังปรับลงค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อตัวปล่อย แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เข้าเอวก็เก็บเข้ามาได้นะคะ ถ้าไม่อยากให้ตัวใหญ่นะคะ เก็บตรงเอวเข้ามาสักสองเซนนะ สักสองเซนนะคะ ตรงนี้จะไม่มีผลอะไรทั้งนั้น ถ้าเราไม่อยากให้เสื้อตัวใหญ่เกิน เดี๋ยวก็ขออนุญาตตัด กระดาษก่อนนะคะ ตรงข้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นว่าเสื้อตัวใหญ่ไป เราก็เก็บเข้ามาจากข้างตรงนี้สองเซน สองเซนนะคะ ประมาณสองเซนถึงสองเซนครึ่งดูความเหมาะสมนะคะ แล้วแต่เรานะ อันนี้แล้วแต่เรา อันนี้ก็จะขีดไปให้ลูกค้าเป็นสองแบบ ก็คือตัวปล่อยเส้นตรงแล้วก็โค้งเอวนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราสามารถแต่งได้นะ เราไม่จำเป็นต้องให้เป็นเส้นตรงทีเดียว ตรงนี้ก็คือเส้นตัวปล่อยสำหรับท่านไหนที่ชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ ก็ใช้เส้นนี้เลย สำหรับใครที่ชอบใส่เข้าเอวแล้วก็เกาเข้ามาหน่อยนะคะ เกาเข้ามา พอทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเราตัดเส้นออกไปเลยนะคะ ตัดออกไปเลย ต้องตัดเส้นด้านนอกนะคะ เผื่อได้ตัดตัวปล่อยด้วยนี่ค่ะ เช็ครักแร้รอบวงแขนของเราเลยค่ะว่าเขาหักไหมนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ได้นะของก้อยได้ค่ะ ต่อมาในส่วนของรักแร้ที่เขาเกินไปเซนหนึ่งก้อยจะเก็บนะคะ ของชิ้นหน้านะคะ จะเก็บที่เขาเกินไปหนึ่งเซนก็จะเก็บตรงบ่า เก็บเหมือนเดิมที่ก้อยพาเพื่อนๆทำนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ คอตรงนี้ถ้ากว้างไปก็เก็บลงมาตรงนี้เลยนะ ถ้ากว้างไป ก็ชอบเก็บ เพราะเวลาทำเสื้อออกมาแล้วสวย นี่ค่ะ มันจะไม่มีผลอะไรทั้งนั้น เราจะได้คอเสื้อกระชับ ทำตามเลยนะคะ สูตรนี้ใช้ได้ค่ะ ตัดเสื้อมาสวยค่ะ วิธีเก็บคอเก็บแขนเสื้อตัวปล่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นแขนที่เขาเหลือไปก็ต้องการให้กระชับแขนนะคะ เพราะว่าแขนเขาเป็นแขนระบายตรงนี้ไม่อยากให้เขาเหลือตรงกองเป็นเนื้อผ้าตรงนี้ไม่อยากให้เขากองเนื้อผ้าเหลือนะคะก็เลย ถึงเกินมานิดหน่อยเราก็ไม่ต้องปรับขึ้น เราไม่ต้องปรับขึ้นหรอกเราเก็บใช้ตรงนี้นะคะแต่ถ้าเราเก็บแต่ถ้าสมมติว่าเราปรับขึ้นนะคะ เราปรับขึ้นอ่ะเราก็จะได้ความแคบของรักแร้ขึ้นก็จริง แต่ช่วงนี้เราก็ยังจะเหลือกองอยู่ ถ้าเราใช้วิธีปิดตรงนี้เราจะกระชับรักแร้ตรงเนื้อผ้าตรงบริเวณนี้จะได้ไม่กองไม่เหลือสังเกตไหมคะเวลาเราตัดเสื้อใส่ตรงเนื้อผ้าตรงรักแร้จะเหลือกอง เทคนิคของช่างเขาก็จะมีการเก็บตรงนี้นะคะ อันนี้ค่อยไปต่อนะ อันนี้เล่าเล่าเล่าสู่กันฟังนะคะ ใช้วิธีเก็บเข้าไปหนึ่งเซน ค่ะแล้วก็แต่งซักแร้ใหม่ ตรงส่วนนี้ที่เขา ตรงคอที่เราเก็บเข้าไปแล้วก็ขีดตรงนี้คือเส้นต่างเห็นเห็นเส้นต่างไหมคะที่เราที่เราขีดเก็บเข้าไปมันจะไม่ไม่ไม่ได้อะไรเยอะนะคะนี่เส้นต่างแค่นี้เองนี่ค่ะ แล้วก็แค่แต่งเส้นใหม่แค่นี้เองแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำนะคะแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำ สิ่งที่เราได้ก็แขนคอกระชับนะคะ ต่อมาเราจะทำคอนะคะเราจะมาวาดคอเราอยากได้คอแคบคอกว้างแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราตัวนี้ ตัวนี้กว้างคอกลมกว้างพอประมาณตัวนี้จะต้องเจาะหยดน้ำนะคะตามหน้าปกเลยจะต้องเจาะหยดน้ำค่ะ ตัวนี้ก็จะวัดจากเส้นข้างคอนะคะวัดจากเส้นข้างคอตรงนี้ วัดออกมา จากเส้นข้างคอ สามเซนค่ะสามเซนนะคะ จากเส้นข้างคอสามเซนค่ะส่วนด้านล่างวัดลงมาจากเส้นคอนะคะสามเซน สามเซนนะคะแล้วก็ขีดเส้น เราก็หากึ่งกลางจากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ สิบสามเซน แบ่งครึ่งก็คือหกเซนครึ่งนะคะ แล้ววัดลงมา วัดลงมาสองเซนครึ่งนะคะจากจุดกลางตรงนี้สองเซนครึ่งอันนี้ก็ใช้กะนะไม่มีตัวเลขอะไรที่บังคับนะเพียงแต่ก็ใช้กะให้เพื่อนๆมือใหม่ทำตามถ้ามีตัวเลขเพื่อนๆมือใหม่ก็จะทำทำเป็นกันแต่ถ้าเป็นช่างเขาจะวาดเลยก็ก็เลยใช้วิธีแบบว่าวัดจากข้างคอออกไปสามเซนด้านล่างวัดลงมาสามเซนแล้วขีดเส้นแล้วหากึ่งกลางขีดเส้นแล้ววัดลงมาจากเส้นนี้ลงไปสองเซนครึ่งลองมาวาดดูว่าคอเขาจะออกมาแนวไหนนะคะ วางเลยค่ะจากจุดนี้จากจุดนี้มาจุดนี้จุดนี้นะคะดูว่าคอเขาจะกลมรูปทรงลักษณะไหน อันนี้คืออย่างที่ก้อยบอกคือสามเซนแล้วก็สองเซนครึ่งตรงนี้แล้วก็สามเซนด้านล่างนะคะนี่ค่ะ กลมบล็อกเลย สูตรนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆเอาไปทำอย่างนี้ได้เลยนะวัดลงมาอย่างที่ก้อยบอกเลยนะคะวัดลงสามเซนวัดออกข้างคอสามเซนนะคะขีดเส้นแล้วหารสองแล้วขีดตีเส้นตัดวัดลงมาสองเซนครึ่งใช้ไม้บรรทัดนกแก้ววางโค้งนะคะตรงนี้ได้ผลคอสวยนะคะกลมสวยค่ะ ต่อมาเรานำชิ้นหลังนะคะ เรานำชิ้นหลัง เก็บด้านไหล่ที่เราพับแล้วเรียบร้อยนะคะ วางเส้นให้ตรงกันค่ะ วางเส้นให้ตรงกันนะคะ วางเส้นไหล่ให้ตรงนะคะดูด้วยว่า ตรงไหล่ของเรา เขาพอดีหรือยัง ตรงนี้เส้นไม่สวยโค้งใหม่นะคะก็ใช้โค้งใหม่นะ เส้นหักโค้งใหม่เลยค่ะ โค้งให้เขา smooth กันเส้นสวยๆนะ นี่ค่ะ จากจุดคอด้านหลังนะคะจากจุดคอด้านหลังวัดลงไปสองเซนจากเส้นนี้วัดลงไปสองเซนค่ะสองเซน ติ๊กเอาไว้นะคะวางไม้บรรทัดโค้งนะคะหัวนกแก้วเรานี่แหละ นี่ค่ะวางจากเส้นคอด้านหน้านะคะตรงมุมนี้ให้เขาตรงเส้นของคอด้านหน้าที่เราขีดโค้งเห็นไหมคะแล้วเราก็หมุนหาหมุนหาตรงเส้นสองเซนที่เราวัดลงมานะคะหมุนหาวางให้ได้ระดับก่อนนะคะแล้วค่อยขีดเส้นนี่ค่ะ การวาดคอนะคะ เราขีดเส้นตามเส้นไม้บรรทัดหัวนกแก้วเรียบร้อยค่ะวัดจากเส้นคอที่เราโค้งแล้วเรียบร้อยวัดลงไปแปดถึงสิบเซนนะคะจะวัดลงมาแปดเซนถึงสิบเซนก็ได้คือการที่เราจะเจาะหยดน้ำเพื่อที่จะสวมหัวใส่สบายนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะจะเจาะหยดน้ำหรือจะเจาะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแต่เพื่อนๆนะคะแล้วแต่เรานะตรงนี้ไม่มีกฎบังคับนะหรือเราจะเจาะเป็นเส้นตรงขีดลงมาแล้วเป็นสี่เหลี่ยมตรงแบบนี้แหลมแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่เรา แล้วแต่เรานะ ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจะสร้างแขนตัวเสื้อตัวนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปตัดวางสันทบหน้าแขนตัวนี้รอบวงแขนที่จะนำไปสร้างแขนย้วยนะคะเดี๋ยวก็จะบอกเพื่อนๆ การสร้างแขนย้วย รอบวงแขนเสื้อตัวนี้สี่สิบหกเซน สี่สิบหกเซน เก็บไว้เดี๋ยวจะสร้างแขนการทำแขนระบายนะคะ นำสี่สิบหกเซนเราจะบวกเพิ่มที่จะให้วงของระบายนะกว้างขึ้นนะคะ ที่จะให้เขากว้างขึ้น ทบกระดาษ วางเป็นมุมสี่เหลี่ยม วางเป็นมุมสี่เหลี่ยมนะคะทบกระดาษและวางเป็นมุมสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ รอบรักแร้สี่สิบหกเซนจะบวกเพิ่มระบายอีกสิบเซน ก็คือสี่สิบหกบวกสิบเป็นห้าสิบหก เป็นห้าสิบหกนะคะบวกเพิ่มมาอีกสิบเซนเพื่อที่เราจะทำระบายตรงห้อยตรงใต้ท้องแขนรอบรักแร้สี่สิบหกบวกสิบเป็นห้าสิบหกนำห้าสิบหกนะคะห้าสิบหกมาหารหก นำรอบวงที่เราต้องการคือห้าสิบหก หารหกนะคะ ได้เท่าไหร่แล้วเราลบ ศูนย์จุดห้า ห้าสิบหกหารหก ได้ เก้าจุดสาม ลบ ศูนย์จุดห้า ได้ แปดจุดแปดสาม นำ แปดจุดแปดสาม มาสร้างนะคะ แปดจุดแปดสาม แปดจุดแปดสาม วัดจากมุมนี้ค่ะ มุมกระดาษที่เราทบนะคะ พับ พับ มุมนี้ค่ะ จากริมเลยค่ะ แปดจุดแปดสาม ถึงตรงไหนเราวนเลยนะคะ แปดจุดแปดสาม วนเลยค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้ แปดจุดแปดสาม ตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็โค้ง แล้วเช็คจากตรงนี้ว่าเท่าไหร่ ตรงที่เราโค้งวาดแล้วเรียบร้อย เช็คเลยนะคะว่ากี่เซน ถ้าเราจะหาคำนวณว่าเราจะได้ ห้าสิบหก เซนไหม โค้งตรงนี้นะคะ โค้งเสร็จเรียบร้อย วัดตรงนี้ สิบสี่ เซน สิบสี่ เซนแล้วคูณสี่ แล้วพอเราพับไปทั้งหมด สี่ ชิ้น สิบสี่ เซนคูณสี่ ก็คือได้ ห้าสิบหก ก็คือผลลัพธ์ที่เรานำ ห้าสิบหก นะคะ ก็คือผลลัพธ์เราเราต้องการวงกว้างของ สมมุติว่าเราจะทำกระโปรงย้วยนะ กระโปรงย้วยครึ่งวงกลมแบบนี้ นำรอบเอวของเรามาหารหก หารได้เท่าไหร่แล้วลบ ศูนย์จุดห้า นะคะ ส่วนที่เราลบ ศูนย์จุดห้า เรียบร้อยคือผลลัพธ์ตรงนั้นเราจะนำมาสร้างตรงนี้ก็คือจากมุมกระดาษวัดลงมา ตัวนี้ ห้าสิบหก หารหก ลบ ศูนย์จุดห้า ได้ แปดจุดแปดสาม ก็วัด แปดจุดแปดสาม มาถึงตรงนี้ วัดวนเลยค่ะ วน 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 แล้วก็ขีด แล้วก็โค้ง บริเวณที่เราโค้งตรงนี้จะคือเท่ากับรอบวงแขนของเรา ห้าสิบหก เซนที่เราต้องการ นี่ค่ะ กิ้งออกไปเลย นี่คือสูตรคำนวณ หารัศมีวงกลมนะคะ หารัศมีวงกลม นี่ค่ะ วงนี้ก็คือ ห้าสิบหก เซน ทุกส่วนจะเท่ากันนะคะ ทุกส่วนจะเท่ากัน ต่อมาตรงแขนนะคะ ตรงแขนเราต้องการแขน ยาว ทบกระดาษแบบนี้นะคะ ทบกระดาษแบบนี้ เราต้องการแขนยาวเท่าไหร่จากเส้นไหลวัดลงมาว่ากี่นิ้ว เราก็วัดลงเลยค่ะ ทีนี้ครึ่งหนึ่งของ ห้าสิบหก วัดจากทบกระดาษตรงหน้าตัวเรานะคะ ครึ่งหนึ่งของ ห้าสิบหก ก็คือ ยี่สิบแปด วัดจากจุดนี้วนมา ยี่สิบแปด เซนนะคะ ยี่สิบแปด เซน ถึงตรงไหน นี่ค่ะ ยี่สิบแปด เซน ก็คือวนของรอบของวงแขน ต่อมาแขนจริงของเรานะคะ แขนจริงๆของเราที่สร้างตัวเสื้อตัวนี้เอาไว้ก็คือ สี่สิบหก เซนถูกต้องไหมคะ เราจะใช้แค่วงแขนก็คือสี่จำนวน สี่สิบหก เซน จำนวน สี่สิบหก เซน ฉะนั้นครึ่งหนึ่งเราจะต้องจุดเอาเอาไว้ของ สี่สิบหก เซนอยู่ตรงไหนเราจะต้องหา สี่สิบหก หารสอง ก็คือ ยี่สิบสาม วัดเลยค่ะ ครึ่งของ สี่สิบหก ก็คือ ยี่สิบสาม ตรงนี้คือจำนวนรักแร้ที่เราต้องใช้ นะคะ ติ๊กเอาไว้ กิ้งไปด้านนอก ทีนี้ตรงแขนเราต้องการใหญ่เท่าไหร่เราวนเลยนะคะ ตัวนี้ หก นิ้วนะคะ ตรงนี้ต้องการแขนประมาณ หก นิ้ว เราวนเลยค่ะ วนให้ให้ทั่วเลยนะคะ วนให้รอบเลยนี่ค่ะ วนให้รอบ ค่ะ ต่อมาตรงเส้นนี้เราจะตีแหลมลงไปนะคะ เราจะตีแหลมลงไป จากจุดนี้ตรงกลางแขนมาหาตรงจุดนี้คือรอบรักแร้จริงของเราคือ สี่สิบหก เซนนะคะ คือ สี่สิบหก เซน แล้วก็ขีดยาวลงมาหาเส้นใต้ท้องแขนนะคะ ขีดยาวลงไป เราก็ตัดออกเลยนะ ตามมุมนี้เลย แขนเราก็จะเข้าถึงตรงนี้ ตรงนี้เราก็จะเปิด ส่วนชิ้นนี้นะคะ เราจะเข้ากับข้างเสื้อก็ได้ หรือเราจะปล่อยเลยก็ได้ ตรงส่วนจุดนี้นะคะ ตัดไปเลยเนาะ จะได้มองเห็น จะได้มองออก ตัดออกไปเลย ตรงนี้กลางแขนนะคะ กลางแขนเรา เอาตัวเสื้อมาทาบ จะได้มองออกว่า เขาลักษณะไหน ตรงนี้แขนถูกต้องไหมคะ แขนระบายนี่ค่ะ ตรงกลางแขนนะคะ อ่ะหันด้านนี้ก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้กลางแขนของเราถูกต้องไหมคะ ก็คือไหล่นี่ค่ะ ตรงส่วนเส้นนี้นี่ค่ะ คือส่วนที่เราฉีกแหลมนะคะ จะตกลงมาแบบนี้ เราจะฝังเข้าไปกับตะเข็บข้างก็ได้ หรือเราจะไม่ฝังก็ได้ เราจะปลอดปล่อยเปิดไว้เลยก็ได้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะนี่ค่ะ แขน ด้านหน้าและด้านหลังนี่ค่ะ เขาจะตกย้วยพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงส่วนของด้านนี้ เราจะฝังเข้ากับตะเข็บข้างก็ได้ หรือเราจะเปิดไว้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา ตรงส่วนที่เป็นย้วยเขาจะตกทิ้งช่วงลงมาให้ได้ระดับนะคะ นี่ค่ะ เขาจะตกย้วยลงมาประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ วิธีสร้างเสื้อ คอกลมแขนย้วยนะคะ แขนเราจะไปเย็บริมหรือว่าเราจะไปกุ้นรอบเหมือนในแบบก็แล้วแต่เรานะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ